พี่น้องตอนนี้ก็เวลา4 โมงครึ่งแล้วพี่น้องหมู่บ้านนี่บ่ได้มา วันนี้ก็มื้อที่6กันละพี่น้อง ห้างมันใหญ่กว่าเก่าพี่น้องมันออกห้างสร้างออกไล่ข้างกันนี่บ่ได้มามือเดียว หมู่บ้านนี่บ่ได้แวะ กำลังสร้างพี่น้อง ใหญ่กว่าเก่าอยู่ใหญ่ไว้แต่ว่ามือเดียวแหม นี่ข่อยเก็บขี้ยางเมื่อยขาหลายปั่นขาว่าสันพี่น้องเอ้ยโอ้ยยุงก็หลาย ให้กำลังใหญ่แน่แล้วพี่น้อง ใหญ่กว่าเก่าอยู่จ้าโอ้ยยุงกัดมือข่อย ใหญ่อยู่พี่น้องหมู่บ้านนี่ก็เห็นมันขึ้นทางนี้มันคือบ่เห็น เห็นขึ้นฝั่งนี่แหละ คือบ่เห็นมันใหญ่เห็นมันใหญ่ฝั่งนี่ อัปเดตสู่เบิ้งซื้อพี่น้อง ก็จะไปเอาเงินขายขี่ยางกันนี่ ปวดขาหลายข่อยขึ้นไปทายแมวหน่อยอยู่ ปวดขาเลยบ่ได้ทายแล้วมื้ออื่นข่อยสิทายสู่เบิ้งเลยพี่น้อง สิไปบอกยาอยู่ว่า เห็นลูกอีนอีไล่แล้ว น้องอัปเดตเบิ้งสู่เบิ้งจักหน้อยพี่น้องนี่ เบิ้งใกล้ๆ ก็สร้างห้างไว้แถวอะแป๊บเดียวก็ได้มามือเดียวนึง วันนี้อยากมาแวะบ่ได้แวะ เอาบุมหมู่บ้านนี้เขาคือบ่ได้มาเอาเห็ดหยังบุม ฮะ หมู่บ้านนี้เขาคือบ่ได้มา พี่น้องต่อมาบิน จอหนาโทรศัพท์แล้ว พี่น้องท้ายสุเบิ้งซ้ำนี่นะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้อง แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า